อีสปอร์ตรับนะ JK JNTR หรือเปล่าครับพี่เปา
แล้วมึงว่าเป็น
ฆ่าได้ไหมดูแหลมนะ แลดูแหลมแหลม
เออพี่เปาแล้ว JK จะชนะไหมครับพี่เปา
ไอ้เฉาไอ้เฉา
รอบหน้า
มันแหลมนะเนี่ยมันแหลมแล้ว
JK top four เหรอครับพี่เปามันก็คนทำไมกูจะชนกันไม่ได้ใช่
ไม่มันเสียงมันดูหาเรื่องนะเออพี่ไม่มีแก๊งที่นี่หรอกพี่มีแก๊งที่อื่นอะสูทดำเหมือนกันคุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
บางซีครับก็ผมก็บอกไปแล้วไงก็นึกว่าคนนั้นก็ชื่อเปาเหมือนกัน
เราตายได้เลยพี่เปา
ไอ้ไหนมึงทำเป็นเก่งนะ ไปดิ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 
โอเคขึ้นได้แล้ว โคตรเหี้ยพี่
มึงจะไปไหนมึงจะไปไหน ดีป่ะดีป่ะมันแต่งแล้วเหรอ
อันนี้แต่งเต็มแล้วครับพี่เปา
เฮียคนเอ๋อก็จุยเลยอ่ะ
ใช่ครับพี่เปาไปไหนต่อดีครับ
ได้หมดเลยแล้วแต่มึงเลยกูไปได้หมดอ่ะ นี่ไงนี่ไงไอ้ไหนตีกันอยู่ไอ้ไหน
น้ำจิ้มกินน้ำจุ่ม
เราต้องจอดครับพี่เปาเราต้องไป โทษครับ
ไอ้ไหน
เราแอบ
ไหนเออนี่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  ว้าว มันล้มมันติ มันลงแน่
นี่มีจริงนะสามคู่อะครับพี่เปา
เออกูรู้แล้วกูจะดูคู่นี้
โทษครับ
ไอ้ไหน ไปดิไปดิไปดิ ว้าว
มันขับรถอยู่น่ะ ทีซีมาแล้วนี่ไง
ไหนทีซีมึง
คนอื่นคุยดิ
ใครอะ
ทีซี
พี่มีทีซีเหรอครับพี่เปา
ฟากิวให้ฟากิว
ใครพูดทีซีอ่ะมึงพูดเหรอไม่มี
ไม่ได้พูดเขาเมื่อกี้เขาพูด
ใครพูดทีซีอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ไหนนี่มันแรง ATR ไอ้สัตว์มันเข้ามาทำไมเนี่ย ไอ้ไหน
จริงเหรอ
เสียงพี่เปานี่ว่ะพี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาดูเหตุการณ์หน่อยครับ
พี่เปามันอยู่ได้ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวเราต้องขับหนีครับ
พี่ดูได้ไหมครับพี่ดูได้ไหมครับ
เอาเลยครับพี่เอาเลย
โต้เออพี่ดูได้พี่ดูได้โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่ะ แขนสี่ ใช่ใช่
ก็ครับปรับวงเลยดิวงไม้อะ
ปรับวงไม้
ไหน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 
คือเคสแรกเลยเฮ้ยใครที่ไม่ได้ทำอะไรไปช่วยไปดิ
เอ้ยเพื่อนเราโดนไล่แบบ I don't care ไม่มึงให้มึงบอกให้มันขับมาตรงนี้เลยต้องตีตำรวจตรงนี้เลยบอกมันไม่ต้องขับหนีแล้วให้มันขับมานี่ ให้มันขับมานี่เลยเราตีแม่งตรงนี้แหละ
ต่อเลยครับ
เดือดเดือดเลยครับพี่เปา
ต่อเลยครับต่อเลยครับ
ไอเมลนั่งกับมันให้โทรหาเมลใช่ไหม
เบียม พ่อเมลเลยบอกว่าเมลไม่ต้องหนีแล้วขับมาตีตรงนี้เลยตีตำรวจ
เมล ไอเมลตู้
ไม่กูเช็คสูตร
พี่สปอร์ตรอบหน้า JK เจอ NTR ใช่ไหมครับพี่เปา
ใช่
ขึ้นรถหน่อยรถจะลง
เพิ่งจะพูดแต่เหี้ยตรงนี้เนี่ย
ขึ้นรถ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 
รถครับ
มึงจะพูดทำเหี้ยอะไร
ช่างวะพี่
กูสอนภาษาไทยอ่ะมานี่มานี่
มึงจะพูดทำไม
ตรงเนี้ยพี่เปา
ไหนคันไหนยัง
ตรงเนี้ย
เราตะโกนดิอีเปาอีสปอร์ตรอบหน้า JK JDR แล้วอะไรเงี้ย
ใครเนี่ย
พี่เปาครับ
ขึ้นไหมคันไหนยังไม่ขึ้นไหม
อีสปอร์ตรอบหน้าใช่ JK JNTR หรือเปล่าครับพี่เปา
ใช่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 แหละใช่แหละ
พี่เปาได้ด้วยกันทื่อไหมอ่ะได้กันโกน
แล้วมึงว่าเป็น
ฆ่าได้ไหมดูแหลมนะ แต่ดูแหลมแหลมนะ
เด็กมาเด็กน้องพี่เองไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
อ๋อไม่
เราว่าไอ้ แล้ว JK J J J แล้ว JK จะชนะ JK จะชนะไปพี่อะไรเงี้ย
โอ้พี่เปาแล้ว JK จะชนะไหมครับพี่เปา
ไอ้เฉามันแหลมแล้วเนี่ยมันแหลมแล้วเนี่ยมันบอกสปอร์ต JK จะชนะเนี่ย ไอ้ฟ้า
ใครแหลม
ไอ้เนี่ยที่นั่งกับพี่เปาอ่ะมันแหลมจัดเลยดูดิมันบอกว่า
อันนี้แหละ
มันล้อหลอกอ่ะมันล้อหลอกอ่ะ
ให้ปากิจการ
ใช่
โค้งหน้าสี่มา
ว่าเสียงนี้ต้องเจอทากะ ไม่ก็ไอ้แบกิวบอกเลย
พี่เปาเขาไปถึงพี่ทากะ JK ได้เลยพี่เปา
เอาไปพูดไปดิพูดไปดิทากะ JK พูดไปพูดตะโกนไปทากะ JK กูบอกว่าทากะก็มีทากะเดียวคือทากะ JK
พี่ใช่พี่ทากะ JK ไหมครับพี่
เฮ้ยเอ็งเป็นไรอ่ะ เอ็งเป็นไร
พี่เปา
ไม่ตู้ไม่เป็นไรตู้น้องพี่เองไม่เป็นไรพี่ขอเดี๋ยวว่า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 พี่ขอ ด่ากูพุ่งเลยสัตว์
ครับวันนี้ครับ
มึงบอกเดี๋ยวว่า JK top 4 top ตัวชนกันได้มึงก็คนกูก็คนเลยชนกันไม่ได้
โอ้ยอะไร JK top 4เหรอครับพี่เปา มันก็คนทำไมกูจะชนกันไม่ได้ใช่ไหมครับพี่เปา
อยู่ข้างหลังนี่ไงพี่อยู่ในแดน
ตาบอดปะเนี่ย
ว่าครับพี่ไป
ที่ไหนอ่ะไม่หาไม่เจอ
อะไรไหนอะไรไปไหนอะไร
เขาอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยเขาจะตีตำรวจแล้วเนี่ย เขาตีตำรวจแล้วเนี่ยเขาห่ออยู่เนี่ยเห็นไหม
พี่ครับพี่เปาคนนี้ที่ขายรถที่พี่เปาเนี่ยครับคนเนี้ย
ใช่ครับแล้วก็
เอาเหรอ
นี่ชื่อเปาเหมือนกันเหรอ
ครับชื่อเปาครับ
อ๋อ อันนี้อยู่
สวัสดีครับพี่
แก๊งอะไรครับอยู่แก๊ง
ผมไม่มีแก๊งครับที่นี่ครับผมอยู่แก๊งที่นู่นครับ
อ๋อ โอเคครับ
ใช่ครับ มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้างครับ
อ๋อไม่มีเลยครับพอดีวันนี้ เจอโจรคนนั้นก็ชื่อเปาเหมือนกันก็เลยนึกว่าเปาเดียวกันไม่มีอะไรครับ
คนละน่าจะคนละเปาครับ
ก็เลยจะถามน้องว่า เปาคนไหน
แต่ถามมันหาเรื่องเลยนะครับ ใช่ไหมไหน
อะไรนะครับ
ถามมันหาเรื่องกันเลยนะครับ
อยู่ไหนวะคิวิตัวถุงเงิน
ใช่อยู่ครับพี่เปาแต่ที่นี่เราไม่มีใครช่วยครับพี่เปาเลยพี่แก
ครับไม่ได้หาเรื่องครับก็ถามดูว่าเห็นชื่อเหมือนกัน
ไม่แต่เสียงแบบเสียงมันดูตึงๆไงประเด็นอ่ะ
เสียง
ใช่ปะล่ะ
ผมเป็นงี้อยู่แล้วครับ ไม่มีอะไร
ไม่มันเสียงมันดูหาเรื่องนะ พี่ไม่มีแก๊งที่นี่หรอกพี่มีแก๊งที่อื่นอ่ะสูทดำเหมือนกันนะ
พี่วิน
อุ้ย
ไอ้บอยโดนปล้นอะไรบ้างบอย
ครับผม
เรียกบอยมาเลย
นี่ครับพี่เปา
ครับผมเลยครับครับผมเลยครับ ครับผมเลยครับ ครับผมเลยครับ
เขาบอกว่าเขา
คุณชื่ออะไรครับคุณชื่ออะไร
แต่กูบอก
บางซีครับ
พี่ตู้ครับอยู่ไหนครับพี่ตู้
ให้ไปหาคนที่ปล้น
ตู้แคสครับพี่ตู้แคส
พี่ไปห้ามเลยครับบอยชิงมวยกันแล้วเนี่ย
แต่ว่าตอนแรกทักว่าเปาไหนครับ
ก็ผมก็บอกไปแล้วไงก็นึกว่าคนนั้นก็ชื่อเปาเหมือนกันแต่เขาเป็นโจรไง
ไหน
เอาคนจิ้นหรือเปล่าพี่
พี่เปาได้มีแต่ตัว
รู้แล้วใครโจรที่คุณนี่แหละ
ไม่มีอะไรหรอกน้องพี่รอเล่นไปเถอะ นะครับรอเล่นครับ
โอเคครับ
ไอ้ไหน
พี่เปามันเขาตึงจัดโทษครับ
เท่าไหร่ครับ
เรามาแต่ตัวพี่เปา เราไม่ใช่ที่นู่น เราโดนเราตายได้นะพี่เปา
ไอ้ไหนมึงทำเป็นเก่งนะไอสัตว์มึงทำเป็นเก่งนะไอ้เหี้ยว่า เมื่อกี้มึงแหลมนะไอสัตว์พอกูแหลมมึงไม่ช่วยกูนะไอเด็กเหี้ยไอสัตว์
พี่เปาเราตายได้แล้วพี่เปา
มึงทำกูแหลมนะไอสัตว์
พี่เปาเราตายได้
กูอุตส่าห์เปิดก่อนว่ามึงจะตามมึงนั่งเงียบปัดเลยนะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย
ในต้องรู้สิปากอ่ะพี่เปาไม่ได้
มึงเงียบทำเหี้ยเลยเมื่อกี้ที่มึงช่วยกูก็เรื่องใหญ่ไปแล้วไอ้เหี้ยมึงยังกลัวทำเหี้ยอะไรกูไปก็ไปกูเปิดคนเดียวไงไอ้สัตว์
พี่เปากับไหนตายได้เลยนะพี่เปา
มึงจะกลัวเหี้ย คือเมื่อกี้เนี่ยกูเปิดได้อย่างสวยอ่ะมึงก็รู้อยู่แล้วมึงจะพูดไงมึงเสือกไปพูดไงไอ้เหี้ยไหนสัตว์
พี่เปาในพี่เดวิดเดอร์เฟรรุ่นเดี๋ยวพี่เปาตอนเนี้ยหมัดอ่ะ2-40เขาเสี่ยงขวัญน่ะ
พี่หนูไม่ใช่แป้งครับ ไม่ใช่ครับกระเป๋า1197
พี่ด้วยโค้ก
ไป ดูไอเดียก่อนนะเดี๋ยวทำตีตำรวจตลอดก็ได้
ขอบคุณมากครับ
ไอ้ไหนมึง เมื่อกี้มึงไม่มึงปล่อยกูโสกลางสัตว์อ่ะกูสับเปิดให้สวย
โอเคครับเราไปเทสสองใหม่ครับพี่เปา
ไม่ต้องแล้วสัตว์ เฮียคนนี้โดนตีจริงไม่มีรอเลยเฮีย ไปดูเขาตีดีกว่า
เราไปเปิดร้านเขียวไหมครับพี่เปา
เปิดลายเขียวรู้ด้วยเหรอเขาไม่อยู่ ดูไว้เหรอดูไว้ไม่อยู่ อันนี้แก๊งอะไรครับเนี่ย เหรอครับ เหรอครับ
ครับผม
แก๊งอะไรครับเนี่ย
ดูไว้ครับดูไว้ครับ
อ๋อครับ ไอ้เหี้ยไหน
ไอ้นะครับไว้ที่ E-Sport กับ JK ตอนไหนนะครับพี่เปา
อะไรนะ
คือไว้เจอ JK วันไหนนะครับพี่เปา
ไม่รู้ไอ้เหี้ยต่อไปมั้ง แค่ดับมึงไปปั่นดิ
เฮ้ยตู้หมูเอ็ก
พี่ดูไว้ครับ
ใช่ปะ
เออ E-Sport ดูไว้เจอ JK ตอนไหนล่ะครับพี่
อ๋อ ยังไม่ทราบเลยครับ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับผมไปละ
สู้ๆครับสู้ๆแต่ JK ฟอร์มมาแล้วครับช่วงเนี้ย
มึงกับกูจะตาย มึงกับกูจะตายอ่ะเอาทีเดียวไอ้สัตว์อีเหี้ยมึงจะพากูตายแล้วไอ้เหี้ยเด็กเหี้ย เดี๋ยวดิ
พี่เปาเราตายได้แล้วพี่เปา
มึงชนกูอีกแล้วไอ้ได้ไอ้ไหนรถที่ฟังรถตำรวจ
ครับขอโทษครับ
มึงก็บอกเดี๋ยวขอโทษแล้วมันหายไม่มีคนตายหรอกไอ้เหี้ยบอก
โอ้ยเดี๋ยวรอแผลแล้วครับก่อนไหนพูดเลย ได้หาชนเลยอ่ะ
โอ๊ย
เจ็บครับ ถ้าขอโทษแล้วมันหายแผลได้คงไม่มีคนตายหรอกครับพี่
ไอ้เหี้ยไหนมึงสด
ไม่สุกแล้ว
มึงสดจะไว้เหี้ยฮะมึงสดจะไว้มึงสดจะไว้เด็กเหี้ย
เดี๋ยวพี่เปาคดีไปเลยครับพี่เปาได้กัน
มึงรันอะมึงรันจัด อะไร เดี๋ยวดิมึงไปปั่นมึงยังไงปั่นแก๊งนี่ยังไงปั่นแก๊งนี่ มึงเอาตัวคนเดียวดิ
โอเคครับ
แต่มึงเจอของจริงอย่างเมื่อกี้ได้อย่างไอ้บังซงบังซิปอะไรเนี่ยมึงเงียบกริบเลยมึงไม่ช่วยกูสักทีไอ้เหี้ย
โอ้ยพี่เปาเขาโฟจัดอะพี่เปาเราก็ต้องรู้ซิปป่ายครับพี่เปาไม่งั้นเราตายนะ
แล้ววนกลับมาแลเหลืองเหมือนเดิม มึงวนกลับมาแลเหลืองเหมือนเดิมอีเหี้ย
เราไปไหนดีครับพี่เปา แลนไรเขียวเราก็เช็คมาแล้วครับพี่เปาเราจะไปกลัวแลนไหนอีกา
แลนฟ้าดิแลนฟ้าดิแลนฟ้าดิ ไปแม่งทุกแลนอ่ะ กูป่วนยันสภาไอสัตว์อะไรงั้นอ่ะ
กูไปสภาดีกว่าครับพี่เปาไปกัน
เอาคนที่แบบไม่มีทางสู้อ่ะ
นี่รถประมูลครับพี่เปาหักหลบกัน
เขาตีกันอยู่ต้อง3คู่ไอ้สัตว์
NTR ใหม่ไหมครับพี่เปา
ไปแต่พี่อะไรเดียว ไปได้ไปคุยกับเขาได้ ไอ้นายเขาจะออก
เขาอยู่เป็นซีปัดนายไม่กล้าพูดอ่ะพี่เปา
ไม่ต้องพูดดิก็อยู่เงียบดิ
โอเคครับนายจะรู้สิบไว้
พิมพ์
มึงพาไปทำอะไรแปลกไม่ได้
จะเข้าไปแต่เหี้ยเลยน่ะ
ไปไหนเมียก็ได้
นี่นั่งหรือว่านั่งสองครับพี่
หาคนไปกูอะ
ผมจะไปด้วยพี่ตันผมจะไปด้วย
โค้กไปพี่มา โค้กไปพาพี่เบอร์เขารถ
จะพูดนะครับว่าพี่ตู้มือขวาพี่เปาอยู่ไหน
ตู้ไปด้วย
อย่ามันเอาจริงในตู้อ่ะมึงอย่าละมันไม่เว้นกูนะ
โอเคครับพี่เปา
ยังงงอ่ะ
ดีครับที่พี่เปาห้ามไว้อ่ะ
ไปพารถก่อน
โอเคกูขอขับก่อนได้ป่ะตอนต้นไฟอ่ะ
เออได้
พี่สวัสดีพี่
มึงก็บอกเดี๋ยวไปไฟไหนเดี๋ยวไปดูด้วย
พี่วินนะ
นะครับ
ไปไฟไหนไปดูด้วย
ไป
ไปไฟไหน
เดี๋ยว NTR ไปไฟกันที่ไหนล่ะครับเดี๋ยวไปดูได้ครับ
ไอ้ไม่เองเป็นไรเนี่ยแหลม
เออ
ดาวแชร์รวม
เราเป็นดินสอเลยนะเรา
แหลมงี้เด็ก
พี่เปาพี่
ไอ้แบร์ด้วยพี่
ไม่
แต่ว่าได้อยู่เมืองนี้ไม่ตุกอะไรพี่เปาเดินกลับเมืองแล้ว
น้องถ้าอยากดูก็ดูเงียบๆน้อง
ไปที่ไหนครับพี่เดี๋ยวไปให้กำลังใจครับไปเชียร์
เราตีตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยไปตีเขาใช่ไหมครับ
ไม่ตีคน
นี่ไงตู้คนนี้ไง
พี่โตไม่เอากันสักบาทเลยมั้งให้ไปไม่ได้พี่หรือจะไป
ที่แหลมใช่ไหมคนนี้เลยใช่ไหม
โอ๊ยไม่ใช่อ่ะ พี่เปาได้โดนตีได้อะพี่เปา
เฮ้ยโดนหลอกอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละเขาไม่ตีหลอกอยู่นี่แหละ
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าเขาสุดดำเหมือนกันแต่เขาไม่ได้อยู่เมืองนี้
แต่เขาเป็นสุดดำเหมือนกันพี่
แต่ไม่ได้พูดครับ หัวส้มพูดครับหัวส้มข้างๆพูด ไม่เอาพี่เปาสักบาท
ไอ้ฟ้ามึงได้พกไอ้9 มมมาปะเดี๋ยวยิงปากตอนนี้ยิงเดี๋ยวต้องยิงปากคนแถวนี้เลยนะ
ใช่เหรอพี่
ใช่
แค่ผมเป่าก็ตายแล้วมั้งไม่ต้อง
ผมว่า AK47 อะครับถึงเอาลงน่ะ
โอ้ย
เป่าก็ตายแล้วครับดูทรงแล้วไม่น่ามีอะไรเลยอะ
พี่เปา พี่เปา
มันอยู่เยอะมันอยู่เยอะไปก่อนมันอยู่เยอะ
ตะกี้มันบอกว่าเลยไหมว่าอาทิตย์นี้ JK ชนะ NTR แน่ต่อหน้าแลนแดงต่อหน้ากูต่อหน้าทุกคนทุกคนได้ยินใช่ไหม
ไม่ใช่ครับถามเฉยๆว่าแบบ
โคตรแหลม
แม่งแหลมบาลีไฮเด็กก็ทืบแม่งหรอก
โอ้โห
ใช่ไหมครับพี่เปาพี่เปาก็ได้ยินถูกไหม
แต่
อะไรนะครับ
น่าจะมานะครับเนี่ย
มา NTR มาเหรอครับ
JK ครับ
เฮ้ยมันเป็นใครอ่ะตบปากตัวเอง300 ทีดิ
โอ้โหพี่เปา
เอาแบบไม่เห็นเลือดนะเอาให้เลือด10อ่ะ
เออ
โอ้โห
เหี้ยนี่เด็ก
ขับไปเติมน้ำมันแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
โอ้โหพี่เปาได้ตายได้นะพี่เปาจังหวะเนี้ย
เออมึงอยู่เฉยๆมึงฟังเขาไป เออเขาแค่ขู่เฉยๆเขาไม่เอาจริงหรอก
หยิบถุงใส่ตัวเลย
แล้วรวมรีวิวพี่บางคน
ถ้ามันยังไม่หุบปากผมจะเอา
งั้นไปตู้ล่างขวาไปตู้ล่างขวา
มึงดูแหลมเนาะฟ้ามึงเลยตอนนี้มึงแลดูแหลมกว่าเขาอีกนะตอนนี้
โอเคโอเค
ไม่ใช่เขาไม่ใช่
ตู้ล่างขวาพี่เปาครับตู้ล่างขวาตู้ล่างขวาไป
โอเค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 
พี่เปาได้โดนตีแน่เลยอ่ะได้ใกล้จะมาฟังเงียบๆพี่เปา
ถ้ามันพา ไม่ถ้าพาถ้ามันห่อมึงกับกูสองคนทำไงอ่ะบัตรประกันกูมีบัตรประกันกูไม่มีนะไอสัตว์เอากูมีครบหมด
ในไม่มีอาวุธครับพี่เปา
กูมีมันหมดแล้วมันเอาไม่เอาไม่เอาแล้วมันกูเอามันเอากูเหวอทำไงเนี่ยกูเหวอเลยนะเหี้ยไอ้ไดสัตว์
ในตัวใน
เหี้ย
ในช่วยเคสไง
ช่วยเหี้ยแล้วกูโดนนะ
ไม่ต้องกลัวครับพี่เปาพี่เปารุ่นใหญ่
ได้ได้
พี่เปากับไหนรุ่นใหญ่ไงรุ่นใหญ่อ่ะ
มันพาไปไหนตู้ไหน
ตู้ล่างขวา
อ๋อตู้ล่างตู้ล่างตู้ล่างขวาคือตู้เลเวลล่างเลเวลล่างไปเลเวลล่างเลย
ไปครับไปพี่เปาเมื่อไหร่เมืองจะเปิดอ่ะพี่เปาน่าจะได้ขับรถบินเครื่องบิน
ซ่อม
โอ้ยโอ้ยเอาจริงนะครับพี่ขับรถชนคนอย่างเงี้ยไม่ขอโทษมันไม่มีคนตายหรอกเอาจริงอ่ะเอ้ามันไม่ขอโทษเลยพี่เปา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยได้ MVP จัดไว้เรามีกล่องซ่อมพี่มีกล่องซ่อมพี่ไปดูก่อนพี่มีกล่องซ่อมเปล่า
นะโดนด่านะนะ
เพิ่งเกิดพี่ไปเรียนมาง่วงจ่า
เดี๋ยววะมันเอาไปเอาตู้ตรงไหนวะ
ตู้ข้างในครับพี่เปาน่าจะใช่มั้ง
เดี๋ยวพี่ดูกล่องซ่อมก่อนว่าไงน้องว่าไง
นี่ไม่ใช่ผมไม่ใช่เปานี่ครับคนในแก๊งผมมีคนที่ชื่อเปาอยู่คนนึงคนละเปาพี่คนละเปา
เขาบอกว่าพี่เธอตัวพี่เปา
โอ้โหกูนี่จัดกูล้มกู 2.5 จัดไอ้สัตว์
โอ้เขาบอกพี่เป็นฝุ่นละอองอ่ะ
ครับไอโต
อะไรพี่ตันอยู่ปะ
ใครอะพี่
กระสุนพี่ใบ
เฮ้ย repair machine repair kit repair machine คืออะไรอ่ะ
ดิกยังดิก
จริงขอกล่องส้ม
เป็นไงเองจะขอข้าวไหม
ชั่วโมงตรงนี้แม่
เฮียมองกูโบจัดไอเด็กเฮียเฮียตู้ไอ้สัตว์เฮียนี่
โอ้ยสัตว์
ไปไหนไป
พี่กับคอยกินตอนไหนวะ
เฮ้ยใครมีกาชาหรือสเก็ตบอร์ดอะไรตัวเก็บไว้ด้วยก็ได้นะเพราะว่า
กล่องซ่อมเหรอ
มันโอกาสหายนะ
กล่องซ่อมคือตรงไหนอะครับแชท
มึงจะมาแต่งตัวเหมือนน้องกูทำไมฮะ
repair kit หรือ repair machine อะเฮ้ยมันน่าจะเป็น repair machine ป่ะ
มึงจะมาแต่งตัวเหมือนเอฟทำไม
หัวหมดเลยกัน
พิมพ์ไปแล้วพิมพ์ไปแล้วขอกล่องส้มหน่อยแม่188
แคล้วคลาดปลอดภัย
เฮ้ยเอ
มองกูโบจัดไอสัตว์ ไหนป่ะไหนป่ะ
ไปไหนครับพี่เปา
M5 นี่
ไปแค่แถวเนี้ย
นี่หว่าที่ไม่ใช่ตู้ใช่ปะ
ตอนนี้เขาไม่อยู่ห่อนะพี่เปาเขาไม่เอามาแล้วเมื่อกี้
ไอ้นะไอ้นะ
เขาเรียกถุงห่อไปเรียกพี่เปาเมื่อกี้บอกถุงห่อมายังครบยังอย่างเงี้ยพี่เปา
เฮียมันจะตีกันไปเกี่ยวเลยกูดึงเราก็แหลมเถอะไอ้สัตว์เฮีย
เราเดินเราตายได้นะพี่เปา
เมื่อกี้กูโบจัดอ่ะมันบอกว่าในแก๊งก็มีคนชื่อเปาอ่ะไอ้สัตว์กูจะบอกว่าแก๊งกูมีคนชื่อตู้เหมือนกันนะเมื่อกี้เนี่ยเฮีย
เอาพี่เปาต้องเปิดแล้วแหละเอาจริงไหม
เปิดเฮียอะไรสัตว์
ต้องเปิดอะพี่เปาต้องให้รู้น้อย
เปิดเฮียอะไรกูมีตัวคนเดียวเลยเนี่ยมีมึงกับกูสองคนไอ้สัตว์
พี่เปาไม่เคยเห็นหรอกครับมาสองเซของทางแก๊งอ่ะ พี่เปาก็ในตีตัวเซพี่เปาอีโมในตีตัวเซพี่เปาอีโมโหทีมเวิร์กอะพี่เปา
มึงพูดเหมือนง่ายนะไอ้เฮีย
พี่เปาแล้วไอ้ต่อยไงในต่อยปะพี่เปาแทงอีโม แป๊บเดียวหมดแก๊งอะพี่เปา
เราไปซ่อมก่อนไป เราซ่อมก่อนใจเย็น